สวัสดีครับ ครัวชาวสวนหัวป่าของเราวันนี้ มีเมนู แกงเผ็ดปลากระเบนน้ำใส เมนูนี้บอกเลยนะครับว่า น่ากินมากๆนะครับ วัตถุดิบหลักของเราเนี่ยก็จะมีนี่เลยครับ ปลากระเบน นะครับปลากระเบนหั่นเป็นชิ้นๆนะครับดีคำแล้วก็น้ำพริกแกงเผ็ดนะครับ ผักนะครับ ผักก็จะมีพริกนะครับ แล้วก็ถั่วฝักยาว แล้วก็นี่เลยครับ ใบกะเพรา หลายท่าน <coughs> อาจจะยังไม่เคยกินนะครับ เมนูนี้ว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงนะ แกงเผ็ดน้ำใส แกงเผ็ดน้ำใสเนี่ย จะพูดไปแล้วเนี่ย มันก็คือเมนูแกงนี่แหละ แต่ว่า มันจะแตกต่างกับพวกแกงป่า แกงเผ็ดน้ำใสคือจะใช้น้ำเยอะนะครับ แล้วก็เอาพริกแกงเนี่ยไปละลายนะครับ รสชาติแบบว่า ทานเล่น เป็นกับแกล้มได้ ทานไปกับข้าวก็ดีนะครับ เดี๋ยวเราไปชมวิธีการต่อไปเลยในการปรุงนะครับ เรามาเริ่มต้นขั้นตอนการปรุงกันเลยนะครับเนี่ยฮะตั้งน้ำเดือดแล้วนะครับ ก็ตามด้วยพริกแกงนะครับ ใส่พริกแกงลงไป นะครับ เคี่ยวพริกแกงสักครู่นะครับ ให้หอม ละลายดีหอมดีแล้วนะครับ ทีนี้ก็ตามด้วย ปลากระเบน นะครับปลากระเบนลงไปเลยนะครับ นะ <coughs> เห็นไหมครับ เนื้อปลากระเบนเนี่ย ฟูเลยนะครับ แล้วก็จะสุกค่อนข้างง่ายนะครับ เดี๋ยวรอให้เดือดสักครู่นะฮะเราจะตามด้วยผัก นี่ครับพอเนื้อปลาเริ่มสุกแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนี่ก็ตามด้วยผักเลยลงไปเลยครับ นะเพิ่มผักลงไปเนี่ยจะได้ดูน่าทานมากขึ้นนะครับ เพราะเราได้ทั้งเนื้อปลาแล้วก็ผักไปพร้อมๆกันเลยนะครับเพิ่มความน่าทาน ว่าแล้วก็นะครับ ชิมสักนิดนึงนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง นะฮะชิมสักนิดนึงนะครับว่ารสชาติเป็นยังไง อาการอย่างนี้ต้องเติมน้ำปลาสักหน่อย เพราะเรายังไม่ได้ปรุงอะไรเลยนะครับ น้ำปลาสักหน่อย รับรองอร่อยแน่ <laughs> ปิดแก๊สได้เลยนะครับสุกอย่างนี้แล้ว สุดท้ายนะครับ โรยหน้าด้วยใบกะเพรา นะครับ เห็นไหมครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ แกงเผ็ดน้ำใสปลากระเบน นี่ครับเดี๋ยวตักให้เพื่อนๆชม เป็นยังไงบ้างครับ น่าทานไหม เจอแบบนี้ กับเวลาเช่นนี้บอกเลยครับ คดข้าวรอได้เลยเดี๋ยวผมขอตัวไปจัดการกับแกงเผ็ดปลากระเบนน้ำใสหม้อนี้กันก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ